แน่นอนค่ะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาทำนายดวงชะตานะคะสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนนะคะไปรับชมกันได้เลยดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะประจำวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนนะคะในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นยังนะคะมีโอกาสในเรื่องของการงานที่ดีแต่จะต้องขยันขันแข็งเป็นพิเศษนะคะเรียกได้ว่าช่วงเช้าเนี่ยแรงดีนะพอช่วงบ่ายเนี่ยนะคะง่วงหาว ง่วงเลยนะคะรวมถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นต้องระวังสักนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาทางการเงินโดยเฉพาะปัญหาทางการเงินคาดไม่ถึงอาจจะเป็นในเรื่องของหนี้สินเก่าๆนะคะภาระเก่าๆอาจจะตามกวนใจตั้งแต่ต้นเดือนนี่แหละในเรื่องของความรักนะคะค่อนข้างโดดเด่นนะคะเป็นพิเศษค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคนรักจะทำหวานค่ะมีช่วงเวลาที่ดีและที่สำคัญนะคะจะมีโอกาสที่จะเดินจูงมือกันเข้าไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนนะคะยังมีความล่าช้าอยู่ค่ะในเรื่องของการงานนะคะเหมือนมาทำงานก็ยังไม่ได้ทำงานเต็มที่ค่ะเหมือนงานนั้นนะคะเข้ามาจริงค่ะแต่ก็ยังมาไม่ถึงมือเราหรือทำงานแล้วเนี่ยมันยังจะต้องทำผิดพลาดทำแล้วทำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะเกิดขึ้นนั่นเองในเรื่องของการเงินนั้นนะคะจะมีเงินจากโชคลาภมีเงินนะคะจากนะคะการหยิบจับหรือเป็นเงินผลประโยชน์จากงานพิเศษนั่นเองเงินประจำนั้นยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ในเรื่องความรักผู้ที่เกิดวันอังคารต้องสับรางให้ดีนะระวังรถไฟชนกันระวังนะคะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักคำพูดนะคะและที่สำคัญนะคะจะมีปัญหาเพราะได้รับการยุแยงตะแคงรั่วจากคนอื่นนั่นเองต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธประจำวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนนะคะจะนะคะมีโอกาสนะคะที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนจากที่เคยสนับสนุนแล้วช่วยเหลือเราแล้วนะช่วยไปแล้วเนี่ยทุกอย่างคนรอบข้างอาจจะยังไม่คอยตามเขาเท่าไหร่ แต่ในวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะแรงของผู้หลักผู้ใหญ่จะกระตุ้นให้ผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นทำอะไรนะคะก็จะประสบความสำเร็จคิดอะไรก็จะมีคนต่อยอดและแน่นอนค่ะในเรื่องของการลงทุนการค้าขายการพูดการเจรจาสำเร็จดีค่ะแต่ต้องระวังสักนิดนึงในเรื่องของความรักคนรักนะคะจะมีสุขภาพที่ เจ็บป่วยค่ะก็คืออาจจะมีการนะคะมาอ้อนให้เราดูแลนะคะผู้ที่เกิดในวันพุธอาจจะเครียดเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนรักของคุณนั่นเองค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนนะยังมีปัญหาเก่าๆปัญหาเรื้อรังตามติดนะคะโดยเฉพาะนะอย่าเก็บเรื่องเนี่ยไปคิดมากอย่าไปคิดแต่เรื่องเก่าอย่ามีความแค้นอยู่ในใจ เพราะว่าความแค้นนี้ไม่ทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นสบายใจได้ บางท่านนะคะแค้นนะที่แบบว่าโอ๊ยตายแล้วคนนึงเอาเรื่องของเราไปพูด บางท่านนะคะก็แค้นนะคะเพราะได้รับการยุยงนะคะส่งเสริมเนี่ยจากคนที่เขาต้องการเห็นเราเนี่ยหรือยืมมือเราเนี่ยในการที่จะไปต่อว่าอีกคนนึงดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสต้องมีสติแล้วก็นิ่งให้ได้รวมถึงในเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าจะใช้เยอะนะคะก็มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะคะอาจจะมีความวุ่นวายค่ะพูดไปแล้วคนรักอาจจะอารมณ์ไม่ดีพูดจาไม่ดีใส่ทำให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนั้นน้อยอกน้อยใจได้ต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่3มิถุนายนนะ อะไรนะคะที่นะคะเราเคยทำผิดพลาดไปนะปรับปรุงแก้ไขใหม่นะคะอะไรที่เราเคยนะคะไปใส่ร้ายเขาไปทรยศเขานะคะทำแล้วนะคะมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะคะสังคมให้โอกาสเสมอเพราะว่านะคะถ้าคุณยังยืนยันพฤติกรรมอยู่บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่าโอ๊ยตายแล้วนะคะเอาของนะคะที่ทำงานกลับไปกินบ้านหรือบางคนเนี่ยยังมีความมักง่ายเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการงานระวังจะถูกเปิดโปงและโอกาสทางการงานของคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินค่อนข้างเป็นวันที่ดีของผู้ที่เกิดในวันศุกร์จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแถมได้ลาภปากมีคนเอาของมาเลี้ยงให้กินฟรีด้วยนะคะในเรื่องของความรักนั้นก็ยังมีความสุขสมหวังดีอยู่นั่นเองค่ะต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะประจำวันศุกร์ที่3มิถุนายนนะคะในเรื่องของความวุ่นวายยังเป็นการวุ่นวายเรื่องเดิมๆความเครียดเดิมๆนะคะคือจริงๆอ่ะผู้ที่เกิดวันเสาร์มีคำตอบในทุกเรื่องอยู่แล้วล่ะแต่เราเป็นคนที่ดื้อไงและเราเป็นคนที่แบบว่าทุกอย่างต้องชัดเจนอ่ะบางครั้งกดดันทำให้ตัวเองเครียดเองบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่ในเรื่องการเงินไม่เครียดไม่ได้นะรู้สึกว่ามีเงินเข้ามาพอสมควรมีรายจ่ายออกไปพอสมควรถ้าจัดระเบียบเนี่ยไม่ดีเนี่ยอาจจะปนเปกันได้อย่างเช่นบางท่านขายของนะเงินนะคะใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงินขายของปนเปกันไม่หมดไม่รู้อันไหนต้นทุนอันไหนเอาไว้กินเองหรือบางท่านเนี่ยนะคะรับฝากเงินของคนอื่นหรือทำเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยคนนู้นคนนี้เอาเงินมาฝากนะอยู่ในกระเป๋าเดียวกันนะคะคนคนรวมกันไม่รู้เงินใครเป็นเงินใครอาจจะสร้างความปวดหัวได้นะคะแล้วผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องของความรักค่อนข้างโดดเด่นค่ะคนรักมอบของนะคะหรือนะคะมอบสิ่งของพาไปทานข้าวให้มีความสุขนั่นเองต่อมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะประจำวันศุกร์ที่3มิถุนายนนะอาจจะมีอาการป่วยค่ะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของนะคะช่องคอค่ะอาการเป็นหวัดกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้นะการงานก็เรื่อยๆค่ะแต่ยังมีความไม่มั่นใจไม่แน่ใจในเรื่องของการงานนิดหน่อยนะคะดับเครื่องชนนะคะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะการเงินและความรักไม่มีอะไรต้องน่าห่วงห่วงอย่างเดียวการพูดจานะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะนะคะพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ดีหรือคนรอบข้างก็ดีอาจจะสร้างความ เดือดร้อนหรือมีปัญหามีปากเสียงกันได้นะคะในวันศุกร์ที่3มิถุนายนนั่นเองค่ะและนี่คือการทำนายดวงชะตานะคะสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง7วันค่ะ